แม่ทำอะไรคะแม่ หนูบอก <laughs> แม่ทำอะไร
อ๋อ แม่ก็เฮ็ดเห็ดนั่นตั๊ว
แม่ไม่เห็นทำอะไร ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มนะคะ
โอ้ย ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่า
ยังแต่เว็นอยู่ก็เลยนั่งแกะเห็ด ไว้นึ่งเห็ดห่อส้ม เฮ็ดไปให้เขากินดอกแม่ จะปีกแล้วมากิน
อ่ะ กว่าจะได้ที่ แม่ต้องทำยังไงก่อนคะแม่ แม่เอาฉีกเห็ดนางฟ้า
ฉีกเห็ดนางฟ้า พรุ่งนี้เตรียมนึ่ง
เตรียมนึ่ง พรุ่งนี้เตรียมนึ่ง อ่ะ ฉีกแล้วก็นึ่ง อ่ะ
ฉีกแล้วก็เตรียมนึ่งพรุ่งนี้ หุงข้าวแล้วก็นึ่งเห็ด นึ่งเสร็จแล้วก็ปอกกระเทียม
ปอกกระเทียม ใช้กระเทียมเยอะไหมคะ
ใช่ พอมันหอมแล้วก็พอแล้วตัว
บ่ต้องหลาย
บ่แล้ว
ใช้ข้าวอะไรแม่ ใช้ข้าวสติ๊กไรซ์ ใช้ข้าวเหนียว
ข้าวหยัง ข้าวเหนียวนี่แหละ นึ่งข้าวเหนียวนี่แหละ ใส่ มีกระเทียมแล้วก็ตำกระเทียมแล้วก็
ตำกระเทียมแล้ว นึ่งข้าวเหนียว
แล้วก็ คันมันเปียก เฮาก็ปั้นแหน่ ให้น้ำมันออก จั่งมานวดใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ใส่น้ำซะก่อน จั่งบ่เหนียว
ข้าวเหนียวใส่น้ำก่อน
ใช่ เอาน้ำใส่ก่อน จั่งบ่เหนียว
อ๋อ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วเอาน้ำใส่ก่อนนิดนึงมันถึงไม่เหนียว อ๋อ ไม่ต้องใส่เยอะ
ก็ใส่ส่ำไข่ก็ได้ ส่ำกำปั้น แล้วแต่เห็ดเฮาหลายหน่อย
ใส่อะไรอีก เกลือ
เกลือ น้ำซอส
เกลือน้ำซอส อ๋อ
ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง
พอดีแล้วก็หาใบตองตากให้มันห่อได้แล้วก็มาห่อ ตัว
เอาไว้ประมาณกี่วัน
3 คืน นี่วันที่ 10 จั่งสิได้กิน
นี่คือวิธีการทำแหนมเห็ด
นางฟ้า
นางฟ้า ของสูตรแม่สนใจ
สูตรของคนเก่าคนแก่ พาเฮ็ด
อ๋อ โอเค ชมหน้าวีรสตรีของเรา
โอ้ มันมาเจาะ
โอเคค่ะ ดีค่ะที่รับชม
ผมก็บ่ได้หวีนะ
เดี๋ยวหวี เดี๋ยวหวี
ตาฮิปปี้
<laughs>
คือหน้าสีใหญ่ๆ เนาะ
อ่ะ
คนหน้าน้อยอยู่เด้ฮะ ใหญ่
เออ
บัดเบิ่งอัน
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ดู ถ่ายไว้ดู